สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินแซบนัวกับสาวหวึ่ง <laughs> มื้อนี้พาพี่พาน้องพาเพื่อนๆ ทุกคน คดครกใส่กันค่ะ มากินเมนูนี้เลย เมนูอิหยังเนาะนี่พี่น้อง ว้าว อื้อหือ ยั่วๆ จ้า ตำบักหุ่งค่ะ มื้อนี้สาวหวึ่งตำบักหุ่งใส่อันบักหอยนาค่ะ มีไข่ข้าวพร้อมเด้ค่ะ ผักก็ตั้งหลายอย่างพุ้นนะ มีใบตั้งโอ ต้นหอมก็มีค่ะ มาเด้อจ้า ขนมจีนก็มีนะคะ หิวข้าว เพิ่งสิเลิกงานมา มาเด้อจ้า กินตำบักหุ่งนำกัน ตำบักหุ่งกับไข่ข้าว อุ้ย สะออนเส้นเหนียวเหนียว เหนียวนุ่มถูกใจ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเด้อพี่น้อง บักหอยนา ข้างบ้านเขาเอามาขาย ไข่ข้าว ต้นหอม มื้อนี้โชว์ฝีมือตำบักหุ่งเอง แซ่บ หอยนาสดๆ พร้อม ไข่ข้าว แซ่บ ม้วนขนมจีนใส่เนาะพี่น้อง ใบตั้งโอ บักหอยเพิ่นสด ซดน้ำจักบาด ซดน้ำตำบักหุ่งจักบาด นัว นัวแล้วเนาะ ตำเอง บักหอยเพิ่นนะ กำลังน้อยเป็นตาฮัก ตะออตะแอะอยู่ค่ะ ยำกรุบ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 เลยเลยค่ะ แซ่บ มาพี่น้องมา อิ่มแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหวึ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ